วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ บริเวณร้าน Fisherman Shop กรมประมง นายมานพ หนูสอน รองอธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยนายอำนวยคงพรหม ผู้ตรวจราชการกรม เยี่ยมชมงานตลาดประมงกลางกรุง ณ ทุ่งบางเขน เพื่อส่งเสริมและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าประมง จากกลุ่มเกษตรกร และผู้แปรรูปสินค้าประมงทั่วประเทศ โดยภายในงานมีจำหน่ายสินค้าประมง อาหารพื้นบ้าน และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกลุ่มเกษตรกร อาทิ กุ้งก้ามกรามเผาจากกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่กุ้งก้ามกราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไข่เจียวปูและน้ำพริกมันปูจากวิสาหกิจชุมชนคลังเลเกาะสุกร จังหวัดตรัง นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากกลุ่มเกษตรกรชายแดนไทยกัมพูชา สี่ จังหวัดได้แก่ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สระแก้ว และตราด ที่นำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นมาร่วมจำหน่าย อาทิ ปลาซิวแก้วสามรสจากวิสาหกิจชุมชนบ้านคำกลาง จังหวัดอุบลราชธานี น้ำพริกเผาหอยปากเป็ดจากกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งจังหวัดตราด